สวัสดีครับมาเจอช่อง Kirxiao อีกแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่ 13 เดือน 10 65 นะครับผมก็มีข่าวอัปเดตมาให้เพื่อนๆอีกแล้ว ข่าวแรกนะครับ Qualcomm เปิดตัว Snapdragon XR2 Gen 1 นะครับสำหรับแว่น VR เพิ่งเปิดตัวไปได้วันที่ 12 ตุลาที่ผ่านมานะครับมีประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับต่ออัตราบริโภคพลังงานดีขึ้น 50% แล้วก็ระบายความร้อน 30% แล้วครับการแสดงผลนะครับความละเอียดอยู่ที่ 8K 60 เฟรมต่อวิเลยแบบ 360 องศานะครับมีฟีเจอร์แบบว่าตัดเสียงรบกวนรอบข้างอัตโนมัติด้วยว่าตอนนี้น่าจะทยอยเปิดตัวไปเรื่อยๆนะครับในช่วงปี 2565 นี้ ต่อไปข่าวที่ 2 นะครับแจก Wallpaper Pixel 7 และ Pixel 7 Pro จะมีทั้งหมด 6 ภาพนะครับจับเป็น 3 คู่มีสีเขียวสีขาวแล้วก็สีดำตามโทนสีต่างๆของตัวเครื่องเลยครับส่วน Pixel 7 Pro นะครับก็มี 6 ภาพเหมือนกันองค์ประกอบก็ตามสีแตกต่างกันออกไปนะครับลักษณะหรูหรารู้สึกแบบว่าจริงจังมากสำหรับรุ่น Pro นะครับก็คือมีให้เลือกมากมายเลยส่วนข่าวที่ 3 นะครับสรุปฟีเจอร์ใหม่ One UI 5 บน Android 13 ครับของ Samsung ผมจะสรุปหลักๆนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแบบพวกแบบปรับหน้าจอนะครับปรับนาฬิกาอะไรต่างๆให้มีอิสระมากยิ่งขึ้นปรับสีโทนสีอะไรต่างๆหน้าจอปลดล็อกนะครับก็พวกหมวดทำงานนะครับการตั้งค่าโดยเฉพาะแอปที่กำหนดก็มีหมวดพักผ่อนนะครับคือเปิดใช้งานก็คือห้ามรบกวนเลยไม่ให้มีอะไรมาขัดจังหวะในการเล่นเกมหรือดูหนังเลยส่วนต่อไปก็จะเป็นหมวดการออกกำลังกายนะครับก็จะเล่นเพลงอัตโนมัติโดยมีการส่งข้อความกลับด้วยนะอย่างเช่นแบบว่ากำลังออกกำลังกายอยู่ใช่ไหมมีคนโทรมาก็จะมีแบบตอบกลับว่าออกกำลังกายอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยฟีเจอร์อื่นๆนะครับก็จะเป็นแบบเพิ่มประสิทธิภาพของระบบให้ดีขึ้นอย่างเช่นภาพพื้นหลังอะไรอย่างนี้การรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะครับโทนสีต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปหรือการใช้งานต่อเนื่องให้ลื่นไหลนะครับรู้สึกเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นมีหมวดแบบว่าจัดระเบียบความเรียบร้อยอะไรต่างๆนะครับอันนี้อาจจะต้องไปลองเล่นกันต่อไปข่าวที่ 4 นะครับ Microsoft 365 ดึงแอป 2 แอปนะครับน้องใหม่2แอปนะครับก็คือเป็นพวกแอปวาดเขียนต่างๆนะครับแล้วก็แอปตัดต่อคือนำมาใส่ใน Microsoft เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปข่าวที่ 5 นะครับ เปิดตัว Surface Laptop 5 นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กเรือธงสุดหรูนะครับ ดีไซน์ประกอบด้วยระดับพรีเมียมเลย หน้าจอมี 2 ขนาดนะครับ มี 13.5 นิ้วแล้วก็ 15 นิ้ว อัปเกรด CPU ใหม่เป็น Intel Gen 12 นะครับ สามารถทัชสกรีนบนหน้าจอได้เลย ส่วนทางลำโพงนะครับก็มีระบบ Dolby Atmos คือคุณภาพเสียงยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ความจุของแบตเตอรี่นะครับ ตัว 15 นิ้วสามารถใช้งานได้ 17 ชั่วโมง ส่วน 13.5 เนี่ยใช้ได้ 18 ชั่วโมงครับเดี๋ยวแยกสเปคก่อนนะครับ 13.5 เนี่ยจะให้มาเป็น i5 1245U ส่วนอีกอันนึงจะเป็น Core i7 1265U นะครับ ส่วนแรมจะมี 3 ขนาดเลย มีแรม 8 แล้วก็ 16 32 ด้วยมันก็มี 3 ขนาดนะครับ 256 512 แล้วก็1 TB และอีกรุ่นหนึ่ง15 นิ้วตัวนี้เป็น i7 1265U นะครับ มีแรม 8 16 แล้วก็ 32 ให้เลือกเหมือนกัน ส่วน SSD นะครับก็คือ 256 512 1 TB เหมือนกัน มีให้เลือก 3 แบบเหมือนกัน ตัวนี้สเปคใกล้เคียงกันนะครับ ต่อไปข่าวที่ 6 นะครับ ก็ยังเปิดตัว Surface Pro 9 นะครับ ทรงพลังด้วย Intel Gen 12 รุ่น 5G นะครับชิป Microsoft HQ3 เปิดตัวใหม่สีใหม่ครับ บอกว่ารอบนี้ Surface เปิดตัวหลายอย่างเลยนะครับ อันนี้เป็น Surface Pro นะครับ อยู่ที่ 13 นิ้ว หน้าจอ refresh rate 120 Hz เลย มี 2 สเปคนะครับ มี Gen 12 i5 1235U แล้วก็ i7 1255U ตัวเราจะมี 3 ขนาดนะครับ มีแรม 8 16 แล้วก็ 32 เป็นแรม Wi-Fi ส่วน 5G ก็มี 8 กับ 16 ความจุ SSD นะครับ มี 128 256 แล้วก็ 512 แล้วก็1 TB ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ 10 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล กล้องมีอินฟราเรดด้วยนะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รุ่น Wi-Fi เนี่ยจะใช้ได้ 15.5 ชั่วโมง ส่วน 5G เนี่ยจะใช้ได้สูงสุด 19 ชั่วโมงเลย รองรับชาร์จเร็ว 60 วัตต์ มาดูในส่วนราคากันบ้างนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะ ตัว Intel เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 38,000 บาท ส่วนอีกตัวหนึ่ง Microsoft HQ3 เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 49,000 บาท อันนี้ประมาณเอานะครับ Microsoft จะวางจำหน่ายนะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมเป็นต้นไป ส่วนจะเข้ามาบ้านเราเมื่อไหร่ เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมอัปเดตมาให้เพื่อนๆวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ